หมูย่างคืออร่อยทุกจังหวัด
ใช่
เออจริง
แล้วอย่างที่บอกกำลังจะพูดว่าแต่ละที่เนี่ยจริงๆไม่ใช่เฉพาะที่ตรังเพราะว่าหลายจังหวัดเขามีหมูย่างขึ้นชื่อ
<laughs> ครับ อืม
ๆค่ะ
อย่างที่เนี่ยค่ะ จังหวัดระยองก็มีหมูย่างที่ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ แล้วเจ้าของสูตรเนี่ยเขาคิดผสมเอาไว้อย่างลงตัว มีขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ใครอยากจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร แล้วมันมีความพิเศษแบบไหนอะลองดูนะคะ
หมูย่างที่ว่านี้ไอ้ตัวนี้แหละคุณผู้ชมเขาเรียกกันว่าหมูย่างลำยอง
โอ้โห
อ๋อ
หมูย่างลำยอง
ใช่ทำไมต้องเป็นหมูย่างลำยองเขาบอกเป็นหมูย่างที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมานานกว่า
ทำไมอ่ะ
ยี่สิบ ปีจนเป็นของดีของเมืองแกลงนะครับจากวิสาหกิจชุมชนสินค้าโอท็อปห้าดาวเนี่ยตอนนี้ก้าวเข้าสู่เป็นหมูย่างชื่อดังพร้อมกับตั้งร้านย่างเสิร์ฟนะฮะได้ทุกงานทั่วประเทศมีงานแน่น ขนาดที่ว่าหากต้องการสั่งไปย่างในงานเลี้ยงเนี่ยจะต้องจองคิวล่วงหน้าข้ามปีอ่ะ
อืม โอ้โห
ไม่ต่างกับสวนดอกไม้เมื่อสักครู่เลยทีเดียวนะครับเมื่อไปแล้วเนี่ยเจ้าภาพก็ไม่ผิดหวังเพราะว่ารสชาติอร่อยนะฮะต่างชื่นชอบไม่ผิดหวังกับการย่างหมูย่างโชว์เนี่ยนะครับจะเป็นหน้าตาให้กับงานทางด้านของนายลำยองสนิทครับเป็นเจ้าของหมูย่างลำยองอ่าอันนี้ที่มา
ค่ะ ชื่อชื่อเจ้าของสูตร
<laughs> ชื่อ ของเจ้าของนะฮะก็คือเป็นเจ้าของหมูย่างลำยองก็กล่าวนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเปิดฟาร์มเลี้ยงหมูร่วมกับเพื่อนแล้วก็คนในหมู่บ้านและมีการตั้งวิสาหกิจชุมชนอีกทั้งได้ทำหมูย่างที่ต่อยอดจากอาชีพเลี้ยงหมูเนี่ยช่วยกันคิดค้นสูตรแล้วก็ตระเวนหาสูตรต่างๆในการย่างหมูทั่วราชอาณาจักรว่าอย่างนั้น
โอ้โห
จนมาได้เป็นสูตรน้ำหมักของตัวเองสำหรับหมูที่ใช้เนี่ยต้องเป็นหมูวัยเจริญพันธุ์น้ำหนักตัวประมาณสัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมเมื่อย่างออกมาก็จะได้หมูที่กรอบนอกนุ่มในนะฮะเมื่อได้จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเนี่ยมีงาคั่วหอมละมุนผสมอยู่รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดเล็กน้อยก็จะยิ่งเพิ่มความอร่อยและที่สำคัญก็คือซี่โครงถ้าเกิดมันมีติดเนื้ออยู่ด้วยเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะครับ
นะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ท้องจะสุกท้องสุกแล้วก็เอาหนังลง ครับ พอหนังลง พอประมาณนะครับ เริ่มกรอบอย่างเช่นนี้นะฮะเนี่ย นี่นะครับ เนี่ย จะกรอบบนตัวนะครับ
กรอบนอกนุ่มใน รสชาติสุดยอด
โอ
เป็นไง โอ้โห
้
กระดูกขาวเลยทีเดียว
เอาเนื้อเมื่อกี้หายไปไหนแล้วนะ <laughs> โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ซึ่งนอกจากทีมงานที่มีความชำนาญทั้งการย่างหั่นพร้อมเสิร์ฟนะคะ
โอ้โห
ซึ่งก็เป็นสีสันให้กับงานแล้วเนี่ยนะคะ คุณพี่เขายังมีการเปิดคอร์สสอนด้วยนะ วิธีย่างหมูในสูตรของตัวเองนะคะ
ครับ
เพื่อให้ผู้ที่สนใจเนี่ยได้นำไปประกอบเป็นอาชีพ โดยมีการเปิดสอนไปแล้วหนึ่งรุ่นนะคะ ก็มีผู้ที่สนใจเนี่ยเดินทางมาจากหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นคุณพี่ลำยองเขาไม่หวงสูตรนะ ใครอยากจะไปเรียนนั่น ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เจ็ด ลองโทรศัพท์ไปสอบถามนัดแนะดูว่าจะไปเรียนหรือว่าสนใจสูตร หรือสนใจจะให้ไปร่วมออกงาน
โอ้ แล้วนี่เขาใช้เตาถ่านเนี่ยนะโอ้มันยิ่งยิ่งหอมครับพี่นี่ได้กลิ่นออกมาจากทีวี
ก็ได้ มันจะหอมอะเนาะ อืม
โอ
เลยทีเดียว
เออเพราะฉะนั้นเห็นข่าวนี้นะ
้วัน ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าสำหรับอาหารเมนูไหนที่ทางเจ้าของเขาเนี่ยยินดีจะให้สูตรเราหรือว่ายินดีที่จะเผยแพร่ แต่ต้องติดต่อไปที่เขาเราก็จะบอกนะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยมีขนมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเอ่อเป็นข้าวเกรียบปากหม้อ
ค่ะ
เจ้าของเขาหวงสูตร
อ๋
แล้ว
อืม
อ
คุณผู้ชมก็บอกว่าเนี่ยทำไมไม่เอาสูตรมาให้หน่อย
อ๋อแล้วแต่เจ้าอีกนะ
ก็ต้องให้เนาะก็ต้องให้เกียรติเขานะ
ครับ
ค่ะๆบางร้านก็คือให้ไปชิม
คะว่าเออเขาจะให้สูตรเราหรือเปล่า
ไปอุดหนุนอย่างเดียวนะ
ใช
อ่า
ใช่นะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจทางเจ้าของสูตรแต่ละสูตรเขาด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ จากบ้านเราเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถโดยสารคันหนึ่งค่ะ วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยบนถนนทางหลวงอยู่ดีๆ แต่ว่าไม่รู้หลุดทางไปได้ยังไง แล้วตกลงมาเนี่ยนะคะ ความสูงเท่า